นี้ส่องสัตว์ ตอนกวางป่านะคะ ก็ อยู่ร่วมกันกับธรรมชาติอะค่ะ อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านนะคะ แต่ว่าก็มีกวางมาเยี่ยมเยือนนะคะ แล้วก็เราก็มาดูว่าชีวิตกวางน้อย ฝูงนี้มีสามตัวนะคะ เขาเดินกินอะไร เพื่อนๆกำลังชมช่องเหมียว The Movie ในอเมริกานะคะ ตอนส่องสัตว์กวางป่าค่ะ อันนี้ค่ะ เพื่อนๆก็เห็นรถด้านหลังนะคะ ว่ารถก็วิ่งไปเป็นถนน แต่กวางพวกนี้ก็ยังไม่กลัวเดินหาอาหารกิน ดูดูเจ้าตัวนี้ ตัวนี้จะมองเห็นชัดหน่อย เขากำลังก้มหาของกินอยู่ อันนี้ นี่พอดีเหมียวเห็นกระรอกอีกตัวหนึ่งมายืนอยู่ใกล้ๆกับเจ้ากลุ่มกวางอันนี้ เดี๋ยวเราจะดูซิว่านี่กระรอกนี่มันคุ้ยเขี่ยหากินอะไรของเขาเนี่ย หางเป็นพวงเลยนะคะ ยืนนะ เห็นไหมคะเพื่อนๆเขาพวงหางของกระรอกที่อเมริกานี่หางยาวมากเลยเนาะ แล้วก็ปุกปุยด้วย เหมียวคิดว่าเขาคงเริ่มเริ่มจะรู้แล้วว่าอากาศมันเย็นลงแล้วนะคะ ก็ขุดอะไรไปทั่ว แต่ส่วนมากจะเก็บลูก ลูกแห้งๆอะค่ะ ลูกโอ๊ก แล้วก็ลูกวอลนัท ลูกที่มันร่วงจากต้นโอ๊กอะนะคะ แล้วเขาก็จะซ่อนไว้ที่ดิน ใช้มือสองมือข้างหน้าเนี่ยขุดไปเนาะ อ้าวเหมียวก็ไม่รู้นะว่ากระรอกนี่จำได้ยังไง ว่าซ่อนอะไรไว้ตรงไหน อันนี้ค่ะ ในชีวิตของ เอ่อ กระรอกน้อยที่มาอยู่กลุ่มใกล้ๆกับกลุ่มกวางเนี่ยนะคะ เพื่อนๆก็เห็นกวางยืนอยู่ข้างหลัง อันนี้ส่องสัตว์ตอนกวางป่านะคะ จากช่องเหมียว The Movie ในอเมริกาค่ะเพื่อนๆ เหมียวคิดว่ากวางที่เรามาเจอแล้วเรานั่งส่องเขาอยู่เนี่ย ยังไม่ใช่ตัวโตเต็มวัยนะคะ นี่คือความคิดเห็นเฉยๆนะคะ ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับ สัตว์ป่าหรือ อะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่ได้เป็นสัตวแพทย์เป็นเพียงแต่ว่า ออกความเห็น เจอกวางแล้วก็ ถ่ายคลิปวิดีโอมา ให้เพื่อนๆชมอะค่ะว่า ในแคลิฟอร์เนีย ที่อเมริกานี้ เราก็อยู่ร่วมกันได้โดยสันตินะคะ ไม่ ไม่ต้องฆ่าแกล้งเขา เขาก็มา เดินเข้ามาเดินเล่นที่แถวบ้าน ใน บ้านที่เราอยู่ได้ค่ะ เนี่ยค่ะก็เดินมาที่ ตรงลานจอดรถ ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่สุดเลย ช่วงนี้มันเป็น สิ้นเดือนนี้จะเป็นเทศกาล ฮาโลวีนเขาก็จะเอา มีฟักทองสีส้มนะคะ นี่ตัวนี้เดินนำไปละอีกตัวหนึ่งคิดว่า น่าจะเริ่มเดินตามแล้วค่ะ มองเห็นไหมคะ อยู่ด้านหลังโขดหินนะคะ ไปละ อ่ะเดี๋ยว ย้อนกลับมาที่ตัว อีกตัวหนึ่งอันนี้ตัวสุดท้ายของฝูงนี้นะคะ ยัง ยังอยู่ร่วมแก๊ง กับคุณกระรอก คุณกวาง คุณกวางป่ากับคุณกระรอกเขายัง อยู่ด้วยกันอยู่นะคะ เดินละอ่ะ พอ เจ้ากวางไป กระรอกก็เดินไปดูมั่ง คราวนี้ก็คงต่างคนต่างไปแล้วค่ะ เพราะทั้งวันก็คงหาของกินเล็มไปเรื่อย เท่านี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง หรือเป็นแฟนเพจกันก็กด subscribe นะคะ ขอบคุณมากค่ะ